ไม่ได้
ไม่ได้
ไป rebound เลยนะ
อ่ะไป
ไป rebound เลยนะไป ไปนะห้าสี่สามสอง อ่ะเป็นไงคะสองหนุ่ม ที่เซ็นกับพี่ริว
อ๋อครับผม
อี พี ห้าแล้ว
อีพีห้าครับก็คืนนี้ครับ
ครับผม
อี พี ห้าแล้ว
ใช่แต่ว่าเราไม่ได้ดูเนาะเพราะเราร่วมงานซัมซุงอยู่
ใช่แต่แต่รู้ว่าเป็น อ่าซีนที่เราเพิ่งเก็บตัวเป็นวันแรกแล้วก็จะเกิดเรื่องอะไรขึ้นก็ตามที่ทุกคนน่าจะได้ดูกันแล้วครับตอนนี้เวลานี้
อ่า ใช่เดี๋ยวนี่เดี๋ยววันนี้เรากลับไปดูเดี๋ยววันนี้เรากลับไปดูนะครับ
ใช่ครับ
มันจบค้างตรงที่แบบนอนกับบนบนพื้นแล้วจ้องหน้ากันยังไง
อ่าใช่
วันนี้ spoil เลยไม่ได้ดูเลย
ก็ รู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้ว
ภาพโปรโมทให้ภาพโปรโมท
อ๋อ
อ่าก็ เป็น feel ที่แบบเหมือน ตัวของริวอ่ะก็ไม่รู้ว่า ความรู้สึกของตัวเองอ่ะเป็นยังไง
ยังไม่รู้หรอ
ใช่คือจริงๆอ่ะรู้แหละแต่แค่ไม่รู้ว่าเราสามารถเอาความสัมพันธ์ตรงเนี้ยอยู่ไว้ได้นานหรือเปล่าครับผมก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรอีกครับ
อ่า อ่าแล้วกับเซนล่ะคะรู้สึกยังไงแล้วตอนเนี้ย
เซนเซนขอกลับไปดูก่อนได้ไหมเซนลืม แล้วเซน
เข้าค่ายเข้าค่าย
ครับ
เอาเข้าค่ายเข้าค่ายก็ มีเรื่องไหม เข้าค่ายมีก็มี
มี
มีเรื่องกับรุ่นพี่
เรื่อง
มีเรื่อง
รุ่นพี่มีเรื่องแล้วเรา
ใช่อ๋อต้องทำโทษอะไรใช่ไหมใช่ใช่ใช่
ใช่เป็นเป็นเป็นเอ่ออี
ทำโทษทำโทษ
พี ที่ถูกทำโทษอ่าแบบเป็นควีน
ใช่ใช่
อี พี ห้าเรานี่คือแบบรู้ใจกันกี่โมง
รู้
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิ
ก็เดี๋ยวคาดว่าหลังจากนี้น่าจะรู้ใจกันมากขึ้นครับ
ไม่ตีกันแล้วใช่ไหม
อืม
<laughs> ก็อาจ
ไม่รู้เลยอันเนี้ยอันนี้ไม่รู้ครับไม่
ก็อาจจะ
spoil ดีกว่า
อี พี อี พี ไหนตีกันฉ่ำสุด
อี พี
ที่ไหน
ตีทุก อี พีครับ
อ่า
จริงๆมีแผลทุก อี พี ครับ
แล้วหวานหวานสุดหวานฉ่ำสุดอี
เออหวานที่ไหน
พี ไหน
ก็
จะได้รอแล้วเนี่ย
ไม่ spoil ดีกว่าก็น่าจะหลังๆครับตาม story ทั่วไป
อืม
ตามพล็อตนะตามพล็อตตามพล็อต
ตามพล็อตครับผม
เป็นไงกับกระแสตอบรับห้า อี พี แล้ว
ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับผมที่เอ่อ
ใช่
support พวกเรานะครับ มีน-ปิงนะครับแล้วก็อ่าติดตามชม The Rebound เกมนี้เพื่อนายนะครับผมก็อยากขอบคุณทุกคนอยากขอบคุณทุกๆคนมากจริงๆนะครับ
ครับผมก็ขอบคุณที่ชื่นชอบ The Rebound นะครับผมก็จริงๆเป็นซีรีส์ที่ เรื่องหนึ่งที่แบบท้าทายเหมือนกันครับผมเพราะแบบใช้เวลาในการถ่ายแต่ละซีนเนี่ยนานมากแล้วก็เพื่อแบบภาพที่สวยงามครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามครับผม
ครับผม
เราแบบว่ามีการแบบว่าดู feedback อะไรพวกเนี้ยตลอดไหม
ดูตลอดครับผมอ่า
ก็ดูตลอดครับก็มีแต่คนแบบเอ้ยวันนี้จะมา แบบว่าคือจะสมาสามัคคีกันกี่โมงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่าแสดงว่ามีแต่คนลุ้น
อ่า
ใช่ครับมีแต่คนลุ้นว่าแบบทีมจะเป็นยังไงต่อไปครับผม
ครับผมแต่พวกเราดูตลอดครับผ่าน X นะครับผมก็ดู
อ่าแล้วเราเราอ่าน feedback แล้วเราเจออะไรที่แบบเด็ดๆบ้างไหมที่แบบแฟนๆแบบ feedback เรามา
ก็น่าจะเป็นแบบว่าฉากที่จิ้นจิ้นกันอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าอุ้ยแบบ ฟินฟินจิกหมอนเลยครับผม
แล้วเราเราอ่านแล้วเป็นไง
ก็
ก็รู้สึกดีนะแบบว่า
รู้สึกดี
ดีใจที่แบบแฟนคลับชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็แบบว่ามันน่ารักเพื่อนแบบรอ
ใช่ใช่
เนาะอ่าเอ่อในในซีรีส์อะมันมีชูสามต้องสามแต้มนี่คือกี่ take คะเมื่อกี้ที่แบบทุ่มเทกว่าจะได้ภาพสวย
เออกี่ take
จำได้เปล่า
อย่างอ่า เอ้ยอย่างสิไม่คือไม่ไม่ไม่หลาย take ไม่หลาย take ขนาดนั้น
ๆ
กลางๆหรือว่ากลางๆบางทีก็ฟุกได้เร็วอยู่แล้วแต่ครั้งครับ
อ๋อนะ
เวลาแบบว่าชูดได้แล้วอะไรเงี้ยแบบพอกลับไปดูแล้วอ่ะรู้สึกว่าอยากกลับไปเล่นอีกไหม
ก็อยากนะดูมัน
เพื่อยืนยันว่าคือแบบว่าเอ้ยเราฝีมือจริงไม่มี
มันดูมันดูมันมากใช่ดูมันมากแต่ว่า ได้ข่าวว่า อี พี หกนี่คือแบบแข่งเยอะ
อ่า
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้แข่งเยอะแข่งเยอะ
ไม่มี
เราต้องรีบกลับไปปั่นก่อนนะ
ใช่ต้องกลับไปปั่นแล้ว
เนาะอ่ะชวนแฟนๆสำหรับเรื่องนี้ก่อน
โอเคครับครับผมก็ฝากซีรีส์ The Rebound เกมนี้เพื่อนายด้วยนะครับผมก็จริงๆ ตอนนี้ก็ อี พี ห้า แล้วพรุ่งนี้ อี พี หก ก็มาครึ่งทางแล้วครับผมก็ฝากด้วยนะครับ ดูตั้งแต่ อี พี แรกจนจบ อี พี เลยนะครับ
ครับผมก็สามารถรับชมได้ทาง Viu Original นะครับผมจอทุกวันพุธพฤหัสเวลาสองทุ่มนะครับดูได้ที่วิวที่เดียวเท่านั้นนะครับ
ครับผม
ใครที่ยังไม่ได้ดู
อ่า
อี พี นี้เดี๋ยวเราดูพร้อมปิงเนาะ
ได้ครับดูคืนนี้เลยเดี๋ยวกลับไปดูครับผม
อ่าเนาะนิดนึงพี่มีนสำหรับคุณสอนของเรา
ครับผม
คุณชวีเป็นไงคะ
ก็ ชีวิตก็ตอนนี้กำลัง in love ครับผม เพราะแบบเหมือนคุณพลอยเขาเปิดรับแล้ว
เออ
ใช่ก็ไปดูกันต่อว่าจะ อ่าเรื่องระหว่าง อ่าหม่อมหลวงวิไลลำพาว่าจะเป็นยังไงต่อว่าชีวิตจะรู้ตอนไหนหรืออะไรยังไงครับผมก็ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยครับ
แต่เรื่องนี้เราเป็นไงคะ
เรื่องนี้ก็สนุกครับผมแล้วก็จริงๆเป็นเรื่องที่สองมีนมีนก็ยังไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นก็แต่ก็พยายามเต็มที่ที่สุดครับเรื่องนี้
แต่เรื่องนี้เห็นมีในอีกบุคลิกหนึ่งเลยนะ
ใช่ก็เป็นบุคลิกที่แบบอ่า เจ้าชู้เพย์บอยแต่แบบเป็นแบบ ที่โตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นเจ้าของธุรกิจนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ท้าทายตัวละครอยู่ครับ
ยากไหมยาก
ก็ถือว่ายากไหมก็ถือว่ายากครับผมเพราะแบบมีนก็ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องนี้แล้วก็เป็นยังมีนสำหรับมีนก็คือยังใหม่อยู่ครับในเรื่องนี้ก็เลยแบบต้องคือแรกๆก็เก่งๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่หลังๆเริ่มดีขึ้นครับผม
ได้ดูไหมได้ดู
ดูครับผมเห็นพี่มีนเล่นบาสใส่เบอร์สามหกอยู่ครับที่พี่มีนชูตบาสไปติดแป้นครับ
เออ
ดูอยู่ครับ
<laughs> เอ้ยนี่ดูเบื้องหลังนี่ว่ะดูเบื้องหลัง
เออดูเบื้องหลังดูเบื้องหลังดูดู
ครับผม
เล่นมาทั้งสองเรื่องเลยนะ
ใช่ครับเล่นบาสสองเรื่องจริงๆอีกเรื่องหนึ่งไม่เล่นนะเรื่องดูอับสรไม่เล่นครับแต่ เขาไม่รู้ว่าว่ามีจะเล่นกีฬาอะไรได้ก็เขาแต่ขอบคุณพี่จ๋าทางพี่จ๋าที่แบบทีมงานทุกคนครับที่แบบให้เลือกซีนนี้เป็นซีนที่สำคัญในเรื่องครับ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะได้ดูเล่นบอลน่ะ
อะไรนะ
เมื่อไหร่จะเตะบอลกันนะเออเมื่อไหร่ไปเตะบอล
เล่นบอลเนาะ
เล่นบอลเหรอบอลช่องเหรอ
อ่ะ
เป็นบอลกับน้อง
ก็เดี๋ยว
ว่าเห็นน้องชวนหลายรอบแล้วไงไปด้วยกัน
ใช่แต่คือวันวันจันทร์น่ะคือส่วนมาก มีนเล่นบาสวันจันทร์ปิงก็เล่นบอลวันจันทร์นะมันชนกัน
ครับผม
แค่นั้นเลย
เออเมื่อไหร่จะได้ดูอ่ะจะมีแบบยอมไปสักทีไหม
ก็ถ้าสมมติว่ามีรายการที่แบบเอา All Star ไปเตะผมก็ไปครับผมก็ชวนได้ครับ
ไปเตะสองคนไม่ได้
ก็มันต้องสองคนไม่หนุกครับต้องมีทั้งทีมครับ
ครับผม
สองคน
โอเค
โอเค
อ่ะฝากดูดับสอนอีกนิดนึงนะ
โอเคครับก็ฝากละครเรื่องดุจอัปสรด้วยนะครับผมมารุ้นเอาใจช่วยตัวละครทุกตัวนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับครับ